วันนี้นะคะเรามาเล่นในส่วนของกล้ามเนื้อน่องกันนะคะใครที่มีปัญหาน่องโปร่งจากไขมันนะคะหรือว่า น่องโปร่งจาก กล้ามเนื้อก็ทำได้เช่นกันนะคะอันนี้เราจะจับเวลาทั้งหมด60วินาทีหรือว่า1นาทีนะคะ ก็คือยืนตรงค่ะแล้วก็เขย่งขึ้นแล้วก็ลงนะคะตอนลงสามารถเอาส้นเท้าวางที่พื้นได้นะคะตอนขึ้นพยายามเขย่งขึ้นให้สุดนะคะทำแบบนี้อันนี้จะโดนน่องสุดๆไปเลยนะคะยังไงฝากกดไลค์ Facebook ของเราด้วยนะคะเพจ SexyFit By Gee ของเราค่ะ ขึ้นและลงนะคะท่านี้ทำแบบต่อเนื่องเลยนะคะมันก็จะช่วยให้เรานะคะ โดนในส่วนของน่องนะคะแล้วก็ทำให้น่องของเรากระชับแล้วก็เล็กลงได้นะคะ ขึ้นและลงค่ะขึ้นและลง นะคะ ทำวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จับเวลาด้วยกัน60วินาทีขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออกนะคะ ใครที่ สนใจอยากช้อปปิ้งหรือเข้าไปดูพวกอุปกรณ์ออกกำลังกายก็สามารถแอดไลน์ @SexyFit ใส่แอดมุมซ้ายนี้ได้เลยนะคะมุมล่างซ้ายที่เห็นอยู่นะคะ โอเคค่ะท่าที่2มาจ้ะท่าที่2ก็คือจับเวลาเหมือนกันนะคะ60วินาทีหรือว่า1นาทีค่ะขึ้นและลงแบบนี้นะคะสลับกันไป ขึ้นและลงขึ้นและลงค่ะอันนี้นะคะเหมือนว่าเป็นการปั่นจักรยานหรือว่าอะไรแบบเหมือนถีบเหมือนขึ้นบันไดอะไรเงี้ยค่ะขึ้นลงนะคะ มาข้างหนึ่งหายใจเข้า นะคะข้างหนึ่งหายใจออกคือสลับกันเลยค่ะ อันนี้ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะคะขึ้นและลงแบบนี้วนไปเรื่อยๆค่ะ ซ้ายและขวา นะคะก็ทำบ่อยๆได้นะคะก็อาทิตย์ละประมาณ 3-4 วันก็ได้ค่ะในส่วนของกล้ามเนื้อน่องนะคะแล้วก็พยายามนะคะใส่หลีกเลี่ยงการใส่ส้นสูงหรือว่าหลีกเลี่ยงการปั่นจักรยานหรือว่าอะไรก็แล้วตามกิจกรรมที่จะเขย่งน่องใช้น่องบ่อยๆนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาน่องโปร่งอาจจะเกิดจากเรื่องนี้กับเกิดจากพฤติกรรมของเราค่ะเราชอบใส่ส้นสูงบ่อยๆเราชอบเขย่งหรือปั่นจักรยานอะไรที่มันเหมือนทำท่าเหมือนเขย่งอย่างเงี้ยก็หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะคะหรือว่าถ้าไม่มีช้อยจริงๆก็พยายามยืดกล้ามเนื้อบ่อยๆนะคะกล้ามเนื้อน่องมันก็ช่วยให้น่องเราไม่โปร่งได้นะคะอันนี้ท่าต่อมาค่ะท่าที่3ก็คือเป็นการหมุนนะคะ หมุนบริเวณของ ในส่วนของข้อเท้านะคะหมุนข้อเท้ามันก็จะช่วยให้โดนยืดในส่วนของกล้ามเนื้อน่องนะคะทำให้น่องของเรารู้สึกตึงๆได้นะคะ ท่านี้ก็คือยืนเท้าเอวไว้นะคะแล้วก็ยกขาขึ้นข้างนึงแล้วก็หมุนหมุนให้สุดเลยนะคะเป็นการบริหารข้อต่อด้วยนะคะเป็นการบริหารข้อต่อของเท้าด้วยแล้วก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อน่องไปในตัวนะคะทำสองข้างนะคะซ้ายแล้วก็ขวาวนไปค่ะหมุนหมุนแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครทรงตัวไม่ดีก็หากำแพงหรือว่าหาเสาอะไรอย่างเงี้ยบ้านจับไว้ก็ได้นะคะ เซตที่1ค่ะหมุนประมาณ 12 ถึง 15 ครั้งค่ะ นะคะโอเคอันนี้ก็คือซ้ายขวานับเป็น1เซตเราจะเล่นด้วยกันประมาณ2เซตนะคะ อันนี้ก็คือท่าที่1ค่ะ ทำนะคะวนไปเรื่อยๆค่ะอาทิตย์ละประมาณ 3-4 ครั้งนะคะกำลังดีเลยแหละ แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อบ่อยๆหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำให้น่องของเราใหญ่นะคะ ลองดูนะ ขึ้นแล้วก็ลงนะคะทุกคน ทำวนไป ทำวนไปนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาต่อในส่วนของเซตที่2อันนี้ค่ะคือหมุนหมุนให้เป็นวงกลมเลยนะคะ หมุนไปเรื่อยๆถ้าใครทรงตัวไม่ดีก็จับกำแพงไว้จับอะไรไว้นะคะ หมุนค่ะโอเค เราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ทำซ้ายแล้วก็ขวาสลับกันให้ครบค่ะซ้ายข้างหนึ่งค่ะขวาอันหนึ่งนะคะ มันก็จะรู้สึกเบิร์นที่บริเวณน่องค่ะจะโดนบริเวณน่องมากๆเลยนะคะก็จะแบบ ทำให้ตึงๆได้ค่ะ วนไปวนไปนะคะ อันนี้ก็ ช่วยได้ค่ะช่วยได้นะคะทำให้ ใครที่มีรู้สึกว่าน่องเนี่ยมีไขมันเยอะๆก็เอาท่าพวกนี้ไปทำได้เช่นกันค่ะในส่วนที่ใครแบบใหญ่จากพวกกล้ามเนื้อก็คือสามารถลดได้เช่นกันนะคะ ก็แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะ ก็คือพวกนี้มัน อยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างค่ะน่องบางทีมันไม่ได้อยู่ที่ไขมันอย่างเดียวมันอยู่ที่ว่ากล้ามเนื้อเราใช้มันเยอะเกินไปน่องมันโปร่งนะคะบางคนก็อาจจะใหญ่เพราะไขมันลองจับดูนะคะถ้าเกิดว่ามันนิ่มอาจจะเป็นไขมันแต่ถ้ามันแข็งนั่นคือกล้ามเนื้อนะคะ ก็ลองลดให้ถูกต้องนะแล้วก็ค้นหาปัจจัยที่ทำให้น่องเราใหญ่แล้วก็ค่อยๆหลีกเลี่ยงปัจจัยเหล่านั้นที่ทำให้น่องใหญ่นะคะ หมุนค่ะ หมุนวนไปนะคะอีกข้างหนึ่ง หมุนไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้ครบแล้วนะคะ โอเคพบกันได้นะคะทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์เวลา 4 โมงตรงเรามีนัดกันนะคะก็มาเจอกันออกกำลังกายไปพร้อมๆกันนะคะอันนี้ก็เป็นกล้ามเนื้อน่องค่ะเล่นวิดีโอนี้วนไปประมาณ 2-3 รอบนะคะหรือถ้าใครไม่มีเวลาจริง 1-2 รอบก็ได้ค่ะทำอาทิตย์ละ 3-4 วันนะคะไม่ต้องเล่นทุกวันหรอกเนาะ มาท่าที่ 4ท่าที่ 4 ของเรานะคะก็คือแบบนี้ เราจะเป็นการเหมือนแบบยืดไปข้างหน้ายืดแบบนี้นะคะ ยืดไปข้างหน้าแล้วก็เอามือแบบว่าต่อยไปด้านหน้านะคะนอกจากจะเป็นการบริหารน่องแล้วยังเป็นการบริหารต้นขาอีกนิดนึงนะคะแล้วก็บริหารหัวไหล่แล้วก็มือนะคะบริเวณแขนด้วยนะคะ ก็คือยืดไป นะยืดให้ตึงเห็นไหมเราจะงัดตรงบริเวณข้อเท้าขึ้นมาให้ตึงแล้วก็เข่าให้ตึงมันจะทำให้ยืดกล้ามเนื้อน่องค่ะท่านี้นะคะเป็นการยืดกล้ามเนื้อน่องได้ดีค่ะ นะคะแล้วก็คือโน้มหลังมาด้านหน้านิดนึงโน้มตัวมาด้านหน้านิดนึงนะคะต่อยข้างนึงหายใจเข้าอีกข้างนึงหายใจออกสลับกันซ้ายแล้วก็ขวานะคะทำวนไปเรื่อยๆค่ะ นะคะก็โอเคเรียบร้อยอันนี้ผ่านไปเซตที่1ค่ะ นะคะ ไปซ้ายแล้วก็ขวาอะไรแบบนี้นะคะทุกคนซ้ายแล้วก็ขวา ทำแบบนี้วนไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อในส่วนของเซตที่2กันนะคะเหมือนต่อยไปข้างหน้าค่ะต่อยแล้วก็ก้าวขาไปด้านหน้านะคะ เป็นการประยุกต์ท่านะคะ 2 in 1 เล่นถึงในส่วนของกล้ามเนื้อน่องแล้วก็แขนไปในตัวนะคะ นอกจากนี้ยังโดนในส่วนของ ขาต้นขานิดนึงเพราะว่ามันมีการย่อลงไปนะก็ใช้กล้ามเนื้อขาบริหารขาด้วยเช่นกันนะคะ เหลืออีกท่าหนึ่งเท่านั้นนะคะ อีกไม่นานแล้วค่ะ วนไป แนะนำให้เล่นประมาณ2รอบนะจ๊ะเต็มที่ไปเลย2รอบ มาท่าที่5รออยู่ค่ะท่าที่5มาเลยนะจ๊ะสุดท้ายก็คืออย่างนี้ค่ะสควอตลงไปยืนขึ้นขาเหย่ง นะจ๊ะตอนลงหายใจเข้ายืนขึ้นเขย่งตอนยืนหายใจออกนะคะ ลงไปย่อหายใจเข้ายืนเขย่งหายใจออกนะคะ เราจะทำด้วยกันประมาณ2รอบค่ะอันนี้ก็คือทำด้วยกันประมาณ1รอบนะคะไม่ต้อง2หรอกอันนี้ก็คือมันค่อนข้างที่จะ เกร็งกล้ามเนื้อเยอะอยู่นะคะเล่นประมาณ1รอบค่ะรอบหนึ่งก็ประมาณ 12-15 ครั้งนะคะลงและยืนนับเป็น1ครั้งนะคะเราจะทำอันนี้ก็คือทำ1เซตค่ะ ลงหายใจเข้ายืนขึ้นหายใจออกนะคะ แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อน่องบ่อยๆด้วยนะจ๊ะ มันจะได้ เห็นผลนะคะน่องเราจะได้ไม่โปร่งฝากกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งด้วยนะคะวิดีโอมาเราจะได้มาออกกำลังกายไปพร้อมๆกันค่ะ และพบกันนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะใครที่มีปัญหาน่องใหญ่น่องโปร่งจากไขมันหรือกล้ามเนื้อก็ขอให้ลดได้โดยเร็ววันนะคะไปก่อนนะบ๊ายบาย